สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า APN นะคะสำหรับระบบ Android นะคะ เปิดมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ การตั้งค่าค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกการตั้งค่าซิมและเครือข่ายนะคะ เลือก เค โฟร์ ค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จากนั้นเลือกชื่อจุดเชื่อมต่อ มีเครื่องหมายบวกอยู่นะคะ คือกดบวกได้เลย จากนั้นชื่อค่ะ เราใส่คำว่า เค โฟร์ ค่ะ APN ใส่คำว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ กดตกลง จากนั้นใส่เครื่องหมายถูกค่ะ เลือก เค โฟร์ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ